ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะเอาเทคนิคการตั้งค่า Control Auto Switch นะครับ Auto Switch คืออะไรนะครับหมามาเห่าช่วงนี้พอดีเลยนะครับ กดเข้ามาที่ตั้งค่านะครับ มาที่ Control นะครับ แล้วก็เห็นไหมครับบรรทัดแรก Auto Switch นะครับ ผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมเข้าใจอย่างนี้นะครับ หลายคนอาจจะตั้งค่าเป็น medium นะครับ medium ก็คือกลางๆนะครับ แบบว่าระดับกลางอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ผมก็เป็น medium นะครับ คืออนาล็อกใหญ่เล็กนะครับ ผมก็เลยเอาประมาณกลางๆนะครับ ตั้งเป็นกลางๆไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกัน อันนี้คือมันจะอยู่ด้านนี้ครับ กดตัว A ตัว B ตัว C เนี่ยครับ ไซส์นะครับ นี่นะครับ ผมสังเกตนะครับ นี่คือความเข้าใจของผมนะครับ ที่ผมจะมาอธิบายให้ฟัง เริ่มแรกมันจะอยู่ medium ใช่ไหมครับ Auto Switch นี่มันคืออะไรนะครับ จะบอกยังไงดีอะคือการกดตัว C ตอนเปลี่ยนตัวนักเตะนะครับผม ผมจะเข้าเกมให้ดูนะ เดี๋ยวอธิบายไปด้วย จะพยายามอธิบายให้เพื่อนๆไม่งงนะครับ เดี๋ยวขอกดเข้าไปนี่ก่อนนะครับผม การกดAuto Switch นะครับ ก็คือเท่าที่ผมเข้าใจมานะครับ คือแบบว่าสมมติว่าเราเสียบอลนะครับ เราจะเปลี่ยนนักเตะคือเราต้องกดตัว C ใช่ไหมครับ กดตัว C คือเปลี่ยนนักเตะนะครับ ถ้าเราเข้าที่ตั้งค่า medium ใช่ไหมครับ แบบว่าการที่เราจะย้ายนักเตะกดด้วยการกดตัว C นะครับ คือแบบว่ามันจะช้าครับ มันจะไปตัว มันจะไปนักเตะที่เราไม่ได้ต้องการนะครับ คือแบบว่ามันไม่ทันใจอ่ะ จะอธิบายยังไงดีนะครับผม แบบว่ามันช้าเอาพูดง่ายๆว่ามันช้า มันเปลี่ยนตัวให้เราช้านะครับ ผมก็เลยปรับมาเป็น High ดู ปรับมาเป็น High ก็คือแบบว่า เราเสียบอลอยู่แล้วเราจะวิ่งตามบอล เรากดตัว C อ่ะ มันจะแบบรวดเร็วมากเลย รวดเร็วก็คือแบบว่า มันจะย้ายไปตำแหน่งตัวที่อยู่ใกล้บอลที่สุด ที่เราสามารถวิ่งเข้าไปหาบอลได้เร็วที่สุดนะครับ มันจะเปลี่ยนตำแหน่งให้เราเร็วที่สุดนะ ผมเข้าใจอย่างนี้นะ เพราะว่ามันก็เป็นจริงๆนะครับ Auto Switch ก็คือแบบว่าเอาแบบสูงสุดเลย สมมติว่าเราเสียบอลปุ๊บ เราจะวิ่งไล่บอล เรากดหานักเตะที่อยู่ใกล้บอลมากที่สุด มันจะเลือกนักเตะที่อยู่ใกล้บอลมากที่สุด ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับผม แบบว่าดีกว่า medium ดีกว่า low นะครับ low อย่างเงี้ย สมมติว่าเราเสียบอล เราจะวิ่งตามบอลอย่างเงี้ย เราจะหานักเตะวิ่งตามบอล เรากดตัว C ปุ๊บ บางทีแม่งขึ้นไปตัวบน บางทีลงมาตัวล่างนะครับผม กว่าจะมาตัวที่เราต้องการได้ เราก็กลับตัววิ่งตามบอลไม่ทันแล้ว อะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆพอเข้าใจเนาะ พอกด High ปุ๊บ เราเสียบอลปุ๊บ มันจะหานักเตะที่อยู่ใกล้บอลมากที่สุด แล้วตำแหน่งที่ดีที่สุดด้วยนะครับ แล้วเราก็สามารถวิ่งสกัดบอลได้เร็วขึ้นนะครับ นี่คือผมเข้าใจอย่างนี้นะ แล้วมันก็เป็นจริงๆนะครับผม แล้วผมก็อยากแนะนำวิธีการยิงไกลนะครับเพื่อนๆ สมมติว่าผมได้บอลตำแหน่งนี้นะ ผมจะยิงไกลปุ๊บ คือกดยิงกับกดเลือกทิศทางอ่ะ กดพร้อมกันนะครับ เอาลองดูนะครับ คือแบบว่าเทคนิคการยิงคือต้องยิงเอียงๆนิดนึงนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมตำแหน่งนี้นะ ผมได้บอลตำแหน่งนี้ อันตัวนี้คือเท้าซ้ายนะครับ เนี่ยกดมา 90 องศาค่อยๆ เนี่ย กดแบบว่าค่อยๆกดลูกศรล่างลงมาอย่างนี้นะครับ ค่อยๆกดลูกศรล่างลงมาอย่างนี้ แล้วก็พร้อมกดตัว A พร้อมกันนะครับ แล้วตำแหน่งก็ต้องเอียงด้วยนะครับ มันจะแบบเหมือนยิงบอลโค้งนะครับ เพื่อนๆเข้าใจปะ นี่เขาเลี้ยงมาตำแหน่งนี้ฟึบ เห็นไหมลองดูอีกทีหนึ่งบางทีมันฟลุก คือมันยิงมันดีครับ นี่เอาเท้าซ้ายอยู่ไหนนะครับ ตำแหน่งเท้าซ้ายนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่านักเตะเรามันเท้าอะไรนะครับ อันนี้เท้าซ้ายปุ๊บ เลี้ยงมาปุ๊บฟึบ ประมาณนี้ครับ ยิงมันดีครับ แล้วการจ่ายบอลแบบโค้งๆแบบตอนสวนกลับนะครับ มันขึ้นอยู่ที่จังหวะด้วยนะครับ เอ้ย แป๊บหนึ่งหมุนอนาล็อกฟึบปึ๊บจ่ายทะลุช่องอะไรประมาณเนี้ยต้องหมุนอนาล็อกรอบหนึ่งนะครับ เป็นเทคนิคน้อยๆเล็กๆน้อยๆครับผมบางคนยังไม่รู้นะครับ บางคนบอกว่าหมุนอนาล็อกไปก็เท่านั้นเนี่ยสมมติว่าผมจะส่งขึ้นบนนะลูกศรขึ้นบนปุ๊บกดตัว B ปุ๊บเนี่ยมันก็จะส่งอย่างเงี้ยเหมือนแล้วเหมือนบอลส่งไม่แรงด้วย สมมุติว่าไอ้แล้วเราหมุนจอยรอบหนึ่งนะฟึบสองรอบก็ได้เนี่ย มันจะเหมือนจะเร็วขึ้นฟึบแถมจะจ่ายเผื่อทะลุช่องด้วยนะ ผมเคยอธิบายไปในคลิปเก่าๆแล้วเพื่อนๆลองไปกดดูก็ได้นะครับ นั่นนะครับการตั้งค่า Control Auto Switch นะครับ กด High ครับ มันจะเลือกนักเตะที่ตำแหน่งดีที่สุดและใกล้บอลที่สุดเข้าไปแย่งบอลครับ สรุปสั้นๆง่ายๆ แค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ